10 ต้นส่งจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ อยู่ใกล้ๆเรานี่เองนะครับ วันเดียวน่าจะถึงแล้วแหละนะครับ ต้นพันธุ์กระจับเขาควายนะครับ ที่เราขายนะครับ ต้นประมาณนี้เลยนะครับนี่เท่าฝ่ามือเลยเห็นไหม ใหญ่กว่าด้วยซ้ำนะครับ เราตัดไปให้ประมาณ2 ฟุตนะครับกว่าๆแล้วก็ต้นนี้ มีฝักกระจับแล้วนะครับ แถมมาให้เราไม่เด็ดออกนะครับ สวยเลยนะครับ รากฝอยฟูๆแบบนี้เลยนะครับคล้ายสาหร่ายเลยนะครับ ต้นนี้มีดอกกระจับแล้วใครไม่เคยเห็นนะครับ ดอกกระจับรูปร่างแบบนี้นะครับขาวๆสวยงามนะครับ กระจับมันเป็นพืชน้ำที่แบบมันขยายพันธุ์ไวนะครับไวมากๆ ไม่เชื่อก็ดูนะครับ นี่ แต่แขนงขึ้นมาเต็มเลยนะครับ ส่วนวิธีการปลูกนะครับ วิธีการปลูกต้นกระจับรากนะครับรากตรงนี้นะ จิ้มลงไปให้มันอยู่ ใต้น้ำนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วยอดครับยอดจับหงายขึ้นมาให้มันเสมอน้ำเพื่อที่ใบมันจะได้รับแสงได้นะครับ แค่นี้เองนะครับ วิธีปลูกต้นกระจับ ง่ายๆนะครับ ส่วนใครสนใจต้นพันธุ์นะครับ ไปปลูก ทักมาสอบถามได้นะครับ เรามีต้นพันธุ์กระจับเขาควายพร้อมนะครับ จะส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับ